สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนส้มโอโอเยนะ <laughs> ครับ ที่เรากำลังจะไปนี่นะครับคือการไป mark จุดนะครับเป็นจุดสำหรับ อาร์ ที เค นะครับ อาร์ ที เค ต้องใช้โดรนถ่ายภาพนะครับซึ่งเราต้อง mark จุดขึ้นให้เขา วันนี้เรากำลังจะไปดูนะครับว่าตรงไหนเหมาะสมกับการขึ้นบินนะครับ Let's go let's go ตอนนี้เราทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าไงทำแผนที่ให้เจ้าตัว Phantom C อาร์ ที เค ทำงานนะครับผมตอนนี้ กำลังรอให้ตัว อาร์ ที เค กับรีโมทนะครับ sync นะครับหรือว่าเชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับตอนนี้ อ่าพอ sync นะครับตอนนี้ดาวเทียมตอนนี้ ยี่สิบสาม ดวง ซึ่งปกติมันจะได้แค่ สิบหก ดวง โอเคเครื่องติด ตอนนี้ตัวโดรนนะครับตั้งเราตั้งความสูงไว้ที่ถ่ายคือ เก้าสิบ เมตรนะครับตอนนี้กำลังเด้งไปที่ความสูง เก้าสิบ เมตร เพื่อจะทำภารกิจคือการถ่ายภาพสวน ส้มโอ ตอนนี้เราเขาเรียกว่าอะไรเราแบ่งแผนที่การบิน ตอนนี้เราบินโซน A เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะบินไปบินโซน B ต่อนะครับเรา
โซน B นี่ก็เนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
หนึ่งร้อยไร่
เมื่อเช้าเราไปแล้วหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับเมื่อเช้าเราโซน A หนึ่งร้อยไร่โซน B อีกหนึ่งร้อยไร่แล้วก็โซน C อีกหนึ่งร้อยโซน D อีกหนึ่งร้อย
ทั้งหมดนี้สี่ร้อยไร่
สี่ร้อยไร่ครับวันนี้เรา ลองดูพอเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เนี่ยเปิดตรงนี้ ตรงกลางมีปุ่มเปิดครับ กดค้างไว้ ปึ๊บพอไฟติดปั๊บคือพอเราเปิดเนี่ยอ่ะโอเค
อ้วนวะ ไม่ได้พอ
ไฟสีแดงจะขึ้น
ครับกด
นะพี่กดค้างไว้นี่แป๊บหนึ่งพัดลมมันติด แบตแต่พอจะอยู่ตรงนี้ มันคือแบตตัววิทยุเดี๋ยวผมสอนอีกทีนึงตรงนั้น นะครับตรงนี้
อันนี้อยู่ได้ทั้งวันไหม
มันมีแค่สองก้อนก็ตกก้อนละสองชั่วโมงพี่ตีไป เอ สอง ชึบ
ขึ้นมาแล้ว
อืม บ๊ายบาย เจอกันอีกทีเสร็จแปลง
อ๋อนี่เขาบินเองเลย
ว่าผมเราเนี่ยพี่เราเขียนแผนที่ให้เขา
อ๋อ
ผมเขียนไว้ตั้งแต่นู่นแล้ว เอหนึ่งผมเขียนไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้ระบบทำงานเองแล้วทีเนี้ยหน้าที่ของเราคือลองเดียว
ครับ ครับ
คราวนี้พี่ก็แบ่งโซนการบินอะไรพี่จะบินแปลงนี้ก่อนแปลงนี้ก่อนก็ได้เลยเพราะเรามีจุด mark เนี่ยหลายที่ ครับผมหลังจากที่เราบิน survey เขาเรียกว่าโซน เอ สอง ไปเรียบร้อยแล้วเราจะเอารูปภาพที่บินเมื่อกี้นี้ไป process ในคอมพิวเตอร์ครับไปดูนะครับ manual manual auto กับ manual pure ๆ manual pure ๆนี่คือพี่ลากเส้นปึ๊บๆอ่ะมันก็จะบินแข่งๆตามเส้นแล้วถ้า manual อีกตัวนึงปุ๊บคือมันลากเส้นปุ๊บมันจะล็อกกลางต้นไม้ให้
อ๋อโอเคครับ จะบินโคนหรือจะบินต้นก็ต้องเคลียร์
เคลียร์จุดอยู่ดีให้เหลือจุดเดียวกลางต้นไม่งั้นระบบมันจะงงแล้วมันจะลามมันจะหมุนฟืดฟาดฟืดฟาดไปมาจนกว่าเสร็จภารกิจของมัน
Start operation.
ไปแล้ว เรื่องของส่วนของเองนะครับผมมานี้
อืมแล้วแล้วก็เราก็รอเก็บมาออกอย่างเงี้ยเราก็กดเออ อย่างเงี้ย โอ้นี่มาไวเหมือนกัน
เกี่ยวเกี่ยว
นี่กดอะไรนี่
ไม่ต้องกดอันนี้มันเป็นแค่เฉยใช่ ปึ๊บ อ่ะปิด ปึ๊บ อ่ะโอเคนะกระพริบหนึ่งครั้งเนี่ยคือโหมดที่หนึ่ง เรากดตรงนี้ค้าง ปึ๊บเป็นสีเหลือง เหลืองเนี่ยพี่หนึ่งครั้งคือโหมดหนึ่ง กดอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งสองโหมดสอง กดอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สองสามโหมดสามหนึ่งครั้ง หนึ่ง สี่อ่ะกดอีกหนึ่งครั้ง พอโหมดห้าปั๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บรอแป๊บหนึ่ง รอ รอจนกว่าให้มันมันมันจะเซ็กเนี่ยมันจะได้ปึ๊บอ่ะพอเขียวสลับปั๊บเนี่ยมันจำได้อันนี้คือโหมดห้าโหมดสลับ อาร์ ที เค ลงแต่ถ้าพี่ไม่ได้ใช้เป็นแต่ภาพอะไรด้วยเลยไม่ได้ใช้ตัว Phantom สี่เลยอะใช้แต่ตัวนี้เดียวก็คือโหมดห้าเปิดได้ยาวเลย อ่ะแป๊บนึง เชื่อมต่อนะพอเรามาเช็คนี่กันรอสักครู่เดี๋ยวมันจะเช็คให้แป๊บนึง
เรียกคืนเป็นโหมด
เนี่ยนี่คือปุ๊บนี่ อาร์ ที เค มาแล้ว ปึ๊บอัปเดต อ่ะกดอีกวอลหนึ่งครั้ง หนึ่งลิตรต่อต้นพี่จะกี่ลิตรศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามเมื่อกี้ต้นนะมันฟื้นเองนะ
การการพ่นโรตารี่คืออะไรอะหมุน
พอขึ้นปุ๊บมันจะหมุน
อ๋อ
ก็อยู่ที่ว่าพี่จะพ่นมันหมุนไหม อ่ะพี่จะเปิดไหมถ้าเปิดปั๊บมันจะไปหมุนตามต้น
ลองลองดู
เสร็จปุ๊บกดใช่ เนี่ย dynamic คือการพ่นทีละต้นแล้วหมุน เนี่ยเห็นไหมถ้าพี่ตั้งน้ำน้อยมันก็เจาะแค่ชุดหน้า
อ๋อครับ
เห็นไหมแล้วถ้าพี่บอกเอ้ยอยากให้ไหลเร็วขึ้นนะ ศูนย์จุดห้า ไม่อยากให้ช้าก็ดันนี้ให้มันแรงขึ้นเพราะมันจะทำให้น้ำไหลแรงขึ้น
อ๋อครับ
ปึ๊บเราตั้งไปเลยห้าแล้วกดยืนยัน ปึ๊บเห็นไหมมันเตี้ยลงก็จะเตี้ยตาม ต้นเล็กไงมันเตี้ยตามต้นเล็กไงคือระดับอะครับมันจะเปลี่ยนตลอดคือต้นเล็กต้นใหญ่มันจะเตี้ยเปลี่ยนตลอด
อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนต้นนะครับ
อะไรนะครับ
เสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนต้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับระบบจะทำการเปลี่ยนต้นเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า อันที่เขาหมุนนี่คืออะไรฮะ
dynamic การหมุนควงน้ำให้ลงแรงขึ้นนะครับผม
อ่า นี่นะครับ
นี่คือระบบ อาร์ ที เค พ่น spot mode คือพ่นตามต้น
นี่นะครับคือเจาะต้นเลย
นะครับ ใช่แล้วสังเกตว่าทำไมไม่ลงกลางต้นลมปัจจัยภายนอกมีส่วนนะครับ
นี่ฮะลมนะฮะนี่คือลมนะ
เนี่ยสองเมตรที่เราเตี้ยไป ได้สักประมาณสามเมตรห้าที่เราลองกัน ใช่
นี่ครับ อันนี้คือนี่ครับที่เขาไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้เป็นการพ่นแบบออโต้นะ
ขึ้นพื้นเห็นไหมมันจะดีตัวเองขึ้นปุ๊บมันก็เดินหน้าแทน คือเรดาร์มันจะ track ตัวเอง track ตลอดเวลาเนี่ยตี
โอ้น้ำไม่
อ๋อครับ
แรงไม่พอน้ำเลย
ใช่ไหม บอกแล้วถ้าวิ่ง dynamic มันจะช้าเราเติมน้ำไปเนี้ย
ก็บินตั้งให้บินเร็วกว่าเดิมได้ไหม
เราตั้งให้น้ำไวขึ้น ให้น้ำมันแรงขึ้น
ชื่อชื่อเบสครับ ตอนนี้ปลูกส้มโอทุเรียนแล้วก็ขนุนครับ ประมาณรวมๆประมาณเจ็ดร้อยไร่ครับ เรื่องฉีดยาใช่ไหมก็ใช้คนเนี่ยครับแต่เดี๋ยวนี้แรงงานคนมันหายาก ก็ต้องใช้อะไรที่พอจะช่วยให้มันประหยัดแรงงานคนก็ ก็เอาเข้ามาใช้อะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่กับพวกเอ่อระบบ อาร์ ที เค ครับ
ก็จากที่ดูวันสองวันนี้น่า น่าจะ น่าจะพอใช้ได้อยู่ฮะแต่ต้องลองสักเดือนสองเดือนถ้าเกิดมันโอเคก็ ผมว่าน่าจะคุ้มกับเงินที่เสียไปเนี่ยฮะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ลองบิน T สามสิบ ดู
อ๋อก็บินไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะผมว่าทุกคนก็บินได้อะเพราะผมบินได้ทุกคนก็บินได้อยู่แล้ว